สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube นะครับผม เนื่องด้วยวันนี้วันตรงกับวันที่ 5 นะฮะ เวลาน่าจะอยู่ประมาณสัก 6 โมง เช้าเพื่อน6 โมงครึ่งได้ พอดีผมชำเลืองมาเห็นเจ้า หอยเชอรี่เราขึ้นมา ทำภารกิจเกี่ยวกับการวางไข่ของเขานะเพื่อนผมเห็นว่ามัน น่าสนใจดีผมเลยนำ คลิปนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ พอดีเมื่อในช่วงระยะ 3-4 วันที่ผ่านมานี่รู้สึกอากาศจะร้อนอบอ้าวนะเพื่อนๆแล้วก็ การที่เขาขึ้นมาวางไข่ให้เราได้เห็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ผมเห็นว่ามัน ดูแล้วมันน่าสนใจดีผมเลยอยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันครับผมเองก็ เคยเห็นบ้างแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่านานครั้งที่จะเห็นแบบปรากฏการณ์อย่างนี้ให้เราได้เห็นแบบ จะประมาณนี้นะเพื่อนเพราะว่าที่ผ่านมาผม รู้สึกจะเห็นไปครั้งหนึ่งนะครับเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่ง ผมเลยมีโอกาสเช่นนี้และได้เห็นแบบนี้เลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันกับผมและผมก็ จะ รับชมไปพร้อมๆกับเพื่อนๆว่าเขาจะ ทำภารกิจของเขาใน สักกี่นาทีนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับเพื่อนๆการที่เขาขึ้นมาวางไข่หรือ การที่เขาจะวางไข่ให้เราได้เห็น เหมือนอย่างอยู่ประมาณข้างกระชังหรือ ขึ้นมาวางไข่ตามต้น ผักตบชวาที่เราได้นำมาวางไว้ให้เขานี่ ไม่ค่อยจะมีนะเพื่อนๆนะน้อยมาก นานๆวันสองวันถึงจะเห็นครั้งแต่เมื่อก่อนนี้อากาศหรือว่า อะไรปกติคือไม่ร้อนนะเพื่อนไม่อบอ้าวเนาะเขาก็จะขึ้นมาวางแบบ ชั่วค่ำคืนนี้เราตื่นมานี้เราจะเห็นแล้วว่า เขาจะมาวางไข่ข้างกระชังได้หลายๆแพรหลายๆใบนะฮะเพียงแต่ว่า ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันกับผมครับผมว่ามันน่าสนใจดีเพื่อนดูความพยายามของเขา ดู จาก การที่เขาออกไข่มาแต่ละ ลูกแต่ละเม็ดเนี่ยเพื่อนๆมันผมว่ามัน น่าทึ่งนะสำหรับผมว่า ความพยายามของเขาสูงมากนะฮะกว่าจะวางได้แต่ละลูกแต่ละเม็ดนี่ เขาค่อนข้างจะ มีความพยายาม อย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับผม การที่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแบบนี้มีให้เราได้เห็นนี่ ผมเองก็ไม่ค่อยได้เห็นง่ายสักเท่าไหร่นักนะฮะ แต่บางเพื่อนบางคนอาจจะเคยเห็นนะแต่ผมว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเช่นเดียวกัน ถ้ายังไงก็รับชมไปด้วยกันนะครับผมอาจจะเนิบหน้าไปนิดนึงนะฮะเพื่อนๆคลิปนี้เพียงแต่ว่า ผมว่าเขาน่าสนใจ กิจกรรมแบบนี้ของเขามันไม่ได้มีให้เราได้เห็นบ่อยๆนัก เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าการที่เขาวางไข่ หรือการที่เขาขึ้นมามีกิจกรรมทางแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยให้เราได้เห็นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก กี่วิกี่นาทีนะฮะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ผม <laughs> รู้สึกเมื่อยมือ สักเล็กน้อยนะเพื่อนแต่ด้วยความ พยายามที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ รับชมเนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยๆประคอง ให้มันแบบ ไม่ค่อยได้เมื่อยมากนักนะฮะ พอดีไม้จับวันนี้จับโทรศัพท์วันนี้มันอยู่ในห้องนะเพื่อนผมเลยรีบมา ผมชะเง้อมาเจอพอดีผม เมื่อเช้าผมมาให้อาหารไปรอบนึงแล้ว ภายในกระชัง ก็ผมก็ กังวลใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ขึ้นมาให้ เกี่ยวกับ วางไข่ให้เราได้เห็น ผมกลัวว่าเขา ผิดปกติอะไรหรือเปล่าหรือน้ำเสียไหมอะไรยังไงแบบไหนหรือเปล่าผมเองก็พยายามดูน้ำเช็คน้ำน้ำก็ไม่เสียนะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่า สิ่งที่เห็นเลยนะตอนนี้คือความร้อนเพื่อนๆร้อนและก็อบอ้าวมาก ผมว่าน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นี่แหละที่ทำให้เขาไม่วางไข่ให้เราได้เห็น เพราะช่วงที่ผ่านมาเขาจะขึ้นมาวางไข่แบบง่ายมากนะเพื่อนๆแบบ คือโดยที่เราแบบเห็นแล้วก็แต่อาจจะไม่เห็นตัวเขามาวางให้เราได้แบบ เห็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเราตื่นมาเราก็เห็นไข่เขาวางแบบตามขอบกระชังตามอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราก็เก็บลงวางในตะกร้าเพื่อที่จะ อนุบาลเขาต่อไป ในวันข้างหน้าเนาะอนุบาลเขาไปในวันต่อๆไปอะไรอย่างนี้อย่างที่เราเคยได้เห็นเพียงแต่ว่า ช่วงหลังการวางไข่ของเขาผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น การให้อาหารบางทีผมก็ให้ ผักตามปกตินะเพื่อนๆเขาก็กินดีนะฮะ บางทีก็ให้ควบคู่หัวอาหาร ที่อย่างที่เราเคยได้ให้นะครับ แต่ว่าเขาการวางไข่เนี่ยเขาก็ยังไม่มีปฏิกิริยาให้เราได้เห็นหรือว่าเป็นช่วงที่เขา หยุดหรือชะงักไปแบบไหนผมเองก็ไม่เข้าใจ ผมพยายามหาสาเหตุอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดถ้าได้รับชมคลิปนี้แล้ว มี ข้อคิดเห็นอย่างไรเดี๋ยว เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ทักทายมาใต้คลิปให้ สัญญา channel ได้ปรับปรุงด้วยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มก็ดี หรือ FC ทุกท่านที่มี ประสบการณ์ตรงนี้นะฮะ หรือว่าเพื่อนๆชาว YouTube เราที่มีประสบการณ์ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ ช่วยบอกกล่าวผมอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะผม ค่อนข้างมีความกังวลใจอยู่ว่ามันทำไมเขาถึงไม่ขึ้นมาวางไข่ให้เราได้เห็น นี่เพื่อนๆดูครับดู ความพยายามของเขาอะ ผมว่ามันสวยงามนะ ดูการดันไข่ออกมาแต่ละลูกนะครับ ดูความพยายาม การผลัก ไข่ออกมาแต่ละเม็ดแต่ละลูกนี่ผมว่ามัน เป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างหาดูได้ยากอยู่นะผมว่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูความสวยสดงดงามของเขา ลูก ที่2ที่3ที่4ตามกันมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ในช่วง ที่ เมื่อเช้าเพื่อนๆที่ผมได้ชะเง้อมาดูผมเห็นเขาขึ้นมารอบนึงแล้วแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่มี กิจกรรมอย่างนี้ให้เราได้เห็นเนาะ พอดีผม ตอนที่ผมมาให้ อาหารเมื่อเช้านี้นะฮะ แต่ตอนนี้ผมมาชะเง้ออีกรอบนึง ผมเดินมาหลังบ้านเนาะ มาชะเง้อเขาอีกรอบมาเห็นเขาวางไข่ไปแล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาวางไข่ในช่วงไหน เพียงแต่ว่าผม เห็นแล้วก็รีบนำ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมพร้อมๆกัน ไปพร้อมๆกันกับผมนะครับเพื่อนๆดูฮะ ดูความสวยสดงดงามของเขา ความพยายามของเขาการวางไข่ของเขา รู้สึกค่อนข้างแบบ สมบูรณ์มากๆเพื่อนๆเม็ดไข่แต่ละเม็ดที่เขาดันออกมาที่เขาเอามาวางให้เราได้เห็นได้ รับชมนะฮะ คลิปนี้นี่ผมว่าถ้าเพื่อนๆดูก็ <laughs> อย่าเพิ่ง กดหนีไปไหนนะเพื่อนผมว่ามันหาดูยากอยู่นะ ในระดับธรรมชาติทั่วไปที่เราบางคนอาจจะเคยสังเกตแต่บางคนอาจจะไม่เคยสังเกตนะฮะ แต่สำหรับผมนี่เวลาผมเลี้ยงเขาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าการที่เราได้พบได้เห็นแบบนี้นี่ ผมว่าหาดูได้ยากอยู่ครับ ผมเลยทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งนะฮะ ครั้งก่อนนี้ผมเคยทำไปรอบนึงแล้วเพียงแต่ว่าครั้งนั้นเขาขึ้นมา วาง จับคู่กันนะเพื่อนๆ2ตัวขึ้นมาพร้อมกันตอนนั้นแต่ว่า ช่วงแรกๆนะครับช่วงที่เขาขึ้นมาวางไข่แบบปกติแต่ มาช่วงหลังเนี่ยผมเพิ่งเห็นนี่แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นเขาแบบนี้อีกไหมเพราะว่าการวางไข่ช่วงนี้มันค่อนข้างไม่ค่อยจะ เห็นเขาขึ้นมาวางเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนี่นะครับ2ลูกนี้ครับขึ้นมาแล้วครับ ดูความพยายามของเขาผมว่ามันสวยนะฮะสวยสดงดงาม เป็นธรรมชาติที่แบบสำหรับผมว่ามัน หาดูได้ยากนะครับ เดี๋ยวด้วย เวลาน้อยนิดนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นไปได้ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไง โอกาสหน้านี่ เราค่อยมาพบและมา พูดคุยและทักทายกันอีกนะครับ เพื่อนด้วย ความเคารพที่เพื่อนๆได้รับชมมา จนถึง เวลานี้แล้วนะครับเพื่อนๆร่วม10 นาทีแล้วเพื่อนๆเขายังไม่ลดละการวางไข่นะฮะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆอย่างไรก็ ถ้าเป็นไปได้ก็เพื่อนๆชาว YouTube ช่วย กดไลค์นะครับกดแชร์ให้สัญญา channel ด้วยนะครับ เผื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปในวันข้างหน้านะครับเพื่อนๆและท่านใดที่ ชมคลิปนี้แล้วถ้ามี ข้อสงสัยหรือมี ประสบการณ์ตรงนี้ที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปว่าเขาทำไมไม่วางไข่เนี่ย ไม่ขึ้นมาวางไข่เนี่ยมันมีสาเหตุอะไรเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์นะฮะ ช่วยทักทายมาบอกกันใต้คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยว ยังไงเรามาพบกันในคลิป หน้านะเพื่อนๆคลิปต่อไปนะฮะสัญญา channel วันนี้ ลา